สวัสดีค่ะทุกคน คือเข้ามาอัปเดตเกมบ้างเนาะทุกคนแบบหลายเดือนแล้วไม่ได้เข้ามาเลยอะทีนี้ก็แบบว่าหันไปเจอนี่ พวกแก๊ง BT21 ทุกคนมีใครชอบ BT21 เหมือนกันบ้าง ใครชอบตัวไหนก็คือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เมื่อกี้นี้เนาะคืออัดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วแบบว่าลืมเปิดไมค์ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวอัดใหม่นะทุกคนนะ ก็สำหรับใครที่แอดเพื่อนมาตอนนี้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้เข้ามาแบบดูเกมเลยอะไม่ได้เข้ามารับเลยอะช่องก็คือ เงียบ <laughs> ไม่ได้เข้าไปในช่องเลย ก็ตอนนี้พยายามคิดไอเดียทำคลิปใหม่อยู่นะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีไอเดียดีๆนะ หรือแบบอยากจะให้ทำอะไรนะ ก็คือสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในนี้แป๊บหนึ่งนะ ใน LINE Friend เนี่ย ดูดีมีบาวมีโคนี่ด้วย น่ารักไปหมด คือแบบว่าชอบมาก ชอบบาวมาก ถ้าเสียงมันฟังไม่ค่อยชัดยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่า เรียกว่าไงอะลองหาวิธีปิดแต่เสียงเพลง คือเบาแต่เสียงเพลงแล้วเร่งเสียงคนพูดอะมันหาไม่ได้ คือถ้าปิดมันก็ต้องปิดไปเลยทุกคน แต่ว่าเราอยากฟังเสียงด้วยไง เมื่อกี้เนี้ยเข้ามาแล้วก็แบบ นี่ได้ลูกโป่งบาวทุกคน ได้ลูกโป่งบาวเอามาติด ดูดิ น่ารักมาก คือแบบ ใครได้อะไรบ้างในเนี้ย มีใครได้บาวเหมือนกันบ้าง มาคุยกันนะ ดูดิโคตรน่ารักเลยทุกคน เสียตังค์อีกแน่เลย แต่คือเหมือนจะเป็นค่าเงินใหม่เนี่ย ดูสิ เป็นทอง ต้องเติมตังค์อีกแล้ว ต้องเสียตังค์อีกแล้ว หน้าตำไปหมดทุกอย่างเลยทุกคน มีใครแบบตำไปแล้วบ้างก็มาคุยมาแชร์กันได้นะ ดูดิ โอ้ย ข้างบนมี BT21 หรอ เฮ้ย น่ารัก โคมไฟ RJ น่ารักมาก โอ้ย ชุด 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 นี่ไง อ้าว ไม่ใช่ คนละอัน โอเค โอเค น่ารักเวอร์ อยากได้ทุกอย่างเลยอะทุกคน เสียเงินอีกแล้ว เสียเงินอีกแล้ว น่ารักมากๆ มีป้ายไฟจ้า โอ้ น่ารัก เวอร์หมอนองหมอนอิง ทุกอย่าง ข้างบนมีอะไรด้วยอ่ะ ฮะรถไฟ ขึ้นไงอ่ะ ขึ้นนี้เหรอ
โอ้ง่ายดีเนาะ กระโดดขึ้นมา อ้าว รถไฟหาย รถไฟหายครับ เราอยู่นั่นไง เราขึ้นรถไฟ
กล่องสุ่ม ทุกคนหรือว่าจะให้ทำซีรีส์กล่องสุ่มเพิ่ม นี่ไง สร้างเงินใหม่ใช่ไหม พร้อมสร้างเงิน ยอด อันนี้น่าจะเป็นเซตใหม่ไหม เซตใหม่เราไม่ได้เห็นเลย ดีเวอร์ ดีมากเลยอะ ใครอยากให้ทำกล่อง
สุ่มก็บอกมาได้นะคะ เผื่อจะทำหรือถ้าอยากให้ทำคลิปอื่นๆก็บอกได้ มาทุกคน ขึ้น เอา <laughs> แย่ไม่ต้องขึ้นมาแล้วมั้งขึ้นยากขนาดนี้
มีใครคอมเมนต์มานะอยากให้ทำ คลิปอะไร สำหรับคลิปนี้ก็